อืม งานบวช นายวิชัยเหล่าศรีอันนี้บวช อืม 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 อย่านั่งห้อยขาไหม อืม อืมญาติเยอะแยะอืมอืม อ่าญาติเยอะแยะเลย อืม ญาติญาติธรรมญาติธรรม ญาติธรรม ร่วมกัน อืม ทั้งผู้ช่วย อืม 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 อืมโดยพระครูปริยัติธรรมานุกิจ อ่า สาธุสาธุ อืม มันดีของบ้านบอนงานแรก การอุป อุปสมบท บรรพชาอุปสมบท โดย พระอนุสาวนาจารย์พระกรมวาจาจารย์ โดย อืม อืม สาธุสาธุ อืม นำโดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายวรพจน์ นี่ผู้ช่วย นี่ผู้ช่วยได้หรอผู้ช่วยหมู่สิบสี่ ผู้ช่วยหมู่สิบสี่ อ่า อืม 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 ขอจบไปเป็นเท่านี้